สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera เซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลย พี ซี Android และ iOS สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับ อ่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะ อ่ะแต่เป็นกล่อง กล่องกล่องเดิมที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกล่องขั้นสองเหรอ อืม เนี่ยมันเป็นกล่องกิจ อันน่ะ เป็นกล่องสองอะ ไอเลนนิ่งอะเลนนิ่งบ็อกแต่เป็นขั้นสองนะ เพราะว่ากล่องแรกเนี่ย มันจะเป็นสีแบบ น้ำเงินน้ำเงินหน่อยไหม อืม อ่าครับ ก็ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมเนี่ย อันแรกผมเปิดกล่องนี้ไปเนาะ อ่า โอเค สัปดาห์นี้มันก็จะเปลี่ยนมา มีเหมือนเพิ่มเข้ามาเป็นกล่องสองนะ แต่ว่าของในกล่องเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูของในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ ของในกล่องก็ อ่า แรกจำนวนแรกน่าจะเท่าเดิมนะ พวกแมน พวกบูทอะไรก็จะได้สองเนาะ ที่เขาขายกันอยู่ ผมก็ซื้อมาเลยเนาะ อ่า ก็จะมีไซคอปนะ ไอไซคอปเนี้ยก็สามารถเอาไปรวม เป็นโรบอคอปไอได้ น่าจะใช่ อืม ครับ ก็ มี หน้ากาก ไม่ใช่หน้ากาก เป็นหมวก เอ่อ นีโคมิโกะเหรอ นิโกมิ นิโค นิโคมิมิเหรอ คาฟ้าแบนเหรอ ผมอ่านถูกปะวะ เนโกะมิมิ เออ นั่นแหละก็เหมือน มี เอ็ม Defense ห้า แล้วก็สุ่มสถานะ เมื่อผู้โจมตี อ่า ใส่ผู้โจมตี อ่า โอเค ก็เหมือนแบบว่า อ่า โจมตี โจม โจมตีติดสถานะ อะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วก็เป็นพวก อ่า หู เอส พี ดี นะ หูไวเก่า อ่า แล้วก็เป็นปากไพ่ เอ ที เค อ่า โจมกึ่งมนุษย์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นปากโดนัท อินสอง เล็กหนึ่ง เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็น่าจะมีแค่นี้ อ่า ส่วนไอ้กัปตันลงไปเนี่ยจะเป็นของเก่า ของกล้องเก่า โอเค ถามว่ามีอะไรที่อยากได้ไหม ไม่มีเลยนะ เออ เอานี้มาก็ได้ ไอไซคอปเนี่ย เผื่อเอาไปทำ โรบอคอปไอเล่นๆ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้อยาก เปิด อ่า ครับผม โอเค ก็ พอซื้อมาเนี่ย ผมซื้อก็เนี่ย ซื้อกับหนู หนูมารวยเลยเนี่ย อ่า โห ร้านเขาเยอะมากเลย ตัวละแสนหนึ่ง อ่า แล้วก็เพิ่งซื้อบูธมาเห็นมีตรงนี้ ถูกกว่า ห้าพัน ก็เลยดึงบูธมาด้วย โอเคครับ เดี๋ยวแลกเสร็จอะไรเสร็จ เดี๋ยวเราไปลุยกัน เดี๋ยวเราไปเปิดกัน โอเคครับผมมา แลกมาแล้ว ร้อยกล่อง อ่า ก็ใช้พวกของ รูเนี่ย ของ ของรูที่เราซื้อมาตัวละแสนหนึ่งเนี่ย ใช้ห้าสิบอัน อืม เพราะว่าหนึ่งตัวมันได้สองกล่อง อืม แต่จริงร้อยกล่องเนี่ยถามว่า ลุ้นของแรได้ไหม มันก็ลุ้นได้แหละ แล้วแต่ดวงเรานะ อ่า ถามว่าแพงไหม มันก็ไม่แพงนะ หมดไป ห้า ห้าจุดห้า เอ็ม ประมาณ ห้าจุดห้า เอ็ม หรือเปล่า อ่า ถึงปะวะ ผมผมหมดไปเท่าไหร่วะ ตัวละแสนหนึ่ง สิบตัวก็ล้านหนึ่งใช่ไหมเออห้าประมาณ ห้าจุดห้า เอ็ม พอหมดไปห้า ห้าสิบตัว อ่าโอเคก็เดี๋ยว ลุยเลยแล้วกัน ต้องมีชื่อขึ้นน่ะ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรเนี่ยผม เก็บไว้ในคลังตั้งแต่คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แหละไม่รู้มันคืออะไร ให้มาทำไม อุ้ย อ๋อมันกดใช้เหรอ อ๋อมันเป็นชุด เจ๋งว่ะ เอ้ยแต่พอกดใช้แล้วเหมือนมันจะ skill อะไรไม่ได้เลยปะ อ๋อมัน skill อะไรไม่ได้เลยเหรอ เออแต่มันเป็นชุดชายหาดแม่งเท่จัดเลย แต่กดใช้แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะไอชุดเนี่ย เราจะ skill ไม่ได้เลย โอ้ชื่อเชอร์ไม่ขึ้นเลยเหรอ rate มันน่าจะแบบ ยากมากอะ <laughs> rate ของ rare ก็ rate การ์ดบอสอะครับ <laughs> บางคนก็เปิดกันเยอะมากเลยนะเปิดกันเป็นพันๆน่ะอืม ถ้าเปิดเยอะมันก็น่าจะ เอาแต้มที่เราเปิดเนี่ยไปแลกของ rare ได้อีกอืม คุ้มไม่คุ้มก็ลองไปคำนวณกันดูแต่ผมว่าไอ item นี้ดีนะ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอาไปกดให้ตัวเด็กที่เราแบบกำลังจะปั้นใหม่เออสำหรับใครที่แบบว่า ใครที่แบบว่าอุ้ยมา re skill โหชื่อกว่าจะขึ้น เกือบจะร้อยกล่อง สองเปอร์เซ็นต์ เองนะเนี่ย เออ สำหรับใครที่แบบขี้เกียจเวลพวกต้นเกมอย่างเงี้ยโหกดกดหลายๆร้อยขวดเนี่ยมันก็เกือบไอ้นี่เลยนะ เกือบจะเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพได้เลยอ่ะ อุ้ยอย่างน้อยก็ยังดีวะ ผมไม่ได้เลยนะของ rare เออคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไอ้กล่องแรกอ่ะอืมไอ้ Raining Box กล่องแรกก็ได้แค่ re skill ใช่ได้แค่ re skill ที่เหลือก็ไม่ได้เลยเลย แต่ก็ยังดีที่ยังแบบยังมีชื่อขึ้นเนาะ อันนี้ก็แบบมา มากดเอา content แล้วกันเออผมว่ามันก็ไม่ได้ออกอะไรง่ายขนาดนั้น แต่ก็โอเคได้ re skill มานะโอเคเผื่อ up skill ผิดก็ได้รีกันไป โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่า ไอ้กล่องเลนนินบ็อกสองนะ ก็ได้รี skill ที่เป็นของ rare เพราะว่าชื่อมันขึ้น อ่า ส่วนอื่นๆก็ ไม่ได้มีอะไรที่ ที่ดูแลดี มี สัญญา อี พี อ่ะที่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 ผมเออ ที่แบบพอใจแล้วก็มีปั๊ม มีปั๊มไว้บูนะ ที่แบบว่าเดลได้ เออโอเค ก็ เอาไปตั้งขายได้ แต่ถามว่าคุ้มไหมอืม ไม่แน่ไม่แน่ใจไม่น่าคุ้มหรอกผมว่า แต่ก็เจ็บน้อยหน่อย เพราะว่าหมดไปก็ห้าล้านกว่าใช่ไหมร้อยกล่อง ได้นี่มาไม่รู้กี่ เอ็ม เนี่ย อืม ไม่รู้กี่บาท ขาดทุนแหละถ้าของแรมันไม่ออกอ่ะ เออ เราไม่ได้ล่าเองอ่ะ เราซื้อเปิด ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ฝากกดถูกใจด้วยนะ กดติดตามมาด้วยแล้วกันครับผม เคเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ